สนับสนุนโดย True ห้าจี ชีวิตอัจฉริยะที่เหนือกว่าเร็วแรงกว่า วันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน หนึ่งร้อยแปด ปีธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม Powering the future Empowering the people.
ใช่
เอางี้นางเอกในจินตนาการเกิดขึ้นไม่ได้ละแต่วันนี้ผมมีนางเอกตัวจริง
ครับ
อื
นางเอกจริง
ม
จริงเหรอ
ๆมาหาคุณ
มาหาผมเหรอ
ครับผม
อ้าวใครอ่ะ
อ่าเดี๋ยวจะเดินเข้ามาทางประตูคุณดูประตูไว้เลยครับ
อ่าโอเค
ครับผม
เค
ครับผม อ้าวอ้าว
อ้าว
เออ
สวัสดีค่ะโบเมลดานะคะ ก็สำหรับพี่เต๋าภูศิลป์นะคะ ก็เป็นพี่ชายที่น่ารักมากเลย เวลาอยู่กองก็คอยดูแลน้องตลอด แล้วก็ ที่สำคัญคือเป็นเอ่อหนุ่มฮอตประจำกองเลยนะคะ ทุกคนคือไม่สนใจคุณแบรี่เลยนะคะ แล้วก็เป็นหนุ่มกระดองดากค่ะ กระดองดากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พี่เต๋า
อันนี้ไปถ่ายรายการด้วยกันแต่ว่าเห็นน้องอัดอยู่แต่ไม่รู้ว่าพูดถึงเรา
เออ อ๋อ
อ๋อน้องสาวน้องสาว
ให้เมาส์น้องโบหน่อย เขาเป็นคนยังไง
อ่ะ คือน้องเป็นคนที่โก๊ะมากแล้วน้องมีความแบบมีความแมนมากคือน้องมี
เออ
อืม
ความแมนมีความลุยแล้วก็เป็นนางเอกที่
ซนๆใช่ไหมอืม
ซนๆเราไม่เคยเห็นนางเอกที่มีความทะเลนอะไรแบบนี้ซึ่งแบบเรารู้สึกว่าเขาเหมือนน้องสาวเราอะคือพอพอหลังจากแบบว่าปิดกล้องอะไรไปปุ๊บก็ยังมีการแบบว่าไลน์ปรึกษากันเนี่ยเมื่อคืนก็ยังคุยกันแบบอะไรต่างๆทั่วไป
เออ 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 อือหือ
อ๋อเหรอเหรอแล้วเอาเอาเอาส่งไลน์มาให้บ้าง
อ่า
อ่ะ
แต่พี่สงสัยอย่างหนึ่งอะอะไรคือกระดองดา
ครับ กระดองด่าง
เอออะไรวะ
ที่ที่น้องโบแซวเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของก้นกบผมนะครับช่วงที่ถ่ายละครอยู่เนี่ยผมตกบันได
อ๋อ
แล้วแบบว่ากระดูกกระดูกหักใช่ครับตกแบบว่าประมาณแบบแปดขั้น
โอ้โห
ใช่แต่พอในช่วงนั้นก็มีถ่ายแบบว่าถ่ายฉากเต้นฉาก
อ๋อ
อืมอืม
อะไรที่แบบว่าใช้วิธีการแบบว่าเด้าเด้าพูดได้ไหมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเออนั่นแหละครับเต้น
อ่าอ่า ใช้ใช้บ้านเอว
อ่าใช้มันเอวอะไรอย่างนั้นแล้วก็ยังทำได้ไอโบก็เลยจะแซวว่าแบบว่าเฮ้ยไอพี่เต๋ากระดองดากหักอะไรประมาณนี
โอ้โห โอ้โ
้
อ๋
ใช่ครับ
ห
อเออเขาเขาบอกเป็นขวัญใจกองถ่ายเลยนะ
นั่นน่ะสิ
เขาตัวหยอดเขาชอบหยอด
อืม
หยอดหยอด
เห็นสาวๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปเซลไปหยอดไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมบอกเลยว่าพี่กอฟเนี่ยเป็นคนสอนนะ
เหรอ
สอนวิธีการเข้ามุกเข้าหยอดสาวเนี่ยเอ้ยท่านผู้ชมจริงๆคือแบบว่าจริงๆเขาเป็นคนสอนหยอดมุก
โอ้
ได้ข่าวว่าคุณเนี่ยชอบแบบมีความฝันอยากจะทำคาเฟ่ของ
หยอด
เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเรื่องคุณเปลี่ยนเรื่องคุณเปลี่ยนเรื่องเออ
เอาเปลี่ยนเรื่องเร็วจังเลยอ่ะเออ งงมาก เออใช่
อ่ะแต่เรื่องทำคาเฟ่นี่ก็เเรื่องเรื่องจริงที่อยากทำคาเฟ่วันนี้พี่เลยพามาที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง
อะไรใช่เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง อ่า โอเค
อันนี้ก็เลยมาที่เลอปารีสซึ่งอยู่ที่กัมอารี
ครับ ครับ
ครัวซองอร่อยมากให้มาดูก่อนไงเผื่ออยากจะไปทำคาเฟ่ก็ก๊อปปี้เขาไปเลย
อ่าใช่ อ่า โอ้โห
เดี๋ยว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 
ได้เหรอได้เหรอ
ถามเขาศึกษาจากเขา
อ๋อเหรอเหรอเอามาเรียนรู้มาเรียนรู้มาเรียนรู้
เออ ใช
เออ
อ๋อทำไมอ่ยากทำคาเฟ่อ่ะ
คือรู้สึกว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดเพราะว่า
อ๋
อื
ทุกวันนี้ผม
อ
ม
ผมผมก็วาดฝันว่าจะพาคนที่อยู่ต่างจังหวัดมาอยู่กับเราที่กรุงเทพ
อืม
ก็ซื้อบ้านใหญ่โตเลยสุดท้าย พอทุกอย่างมีปุ๊บไม่มีใครจะมาอยู่กับผมเลยครับทุกวันนี้ผมอยู่กับแมวตัวเดียวเราก็เลยรู้สึก
เอา
อ๋อ
ว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นแล้วอ่ะ
เราก็ต้องกลับไปหาละ
ใช่ตรงนี้ก็คือเริ่มที่จะเหมือนมีการถมที่แล้วก็วางแผนในการกลับไปใช้ชีวิตใช่ครับเป็นการเกษตร
อ่า โอ้นี่จริงจัง เออ
เกษตรพิเศษไหม
เกษตร เกษตรแบบว่ามีการผสมผสานระหว่างแบบว่า
อืม
ปลอดสาร
ปลอดสารพิษแล้วก็นำวัตถุดิบที่อยู่ในที่ของตัวเองนี่แห
อ่า
อ่า
ละมาใช้ในคาเฟ่ตัวเองด้วย
เอาแล้วที่บ้านที่บ้านจริงๆทำธุรกิจอะไรอะคะ
เร็วๆนี้ จริงๆที่บ้านนะครับคือขออนุญาตพูดนะครับสำหรับใครที่ทานอาหารอยู่
ครับ
เออ
สูบซ่วมสูบซ่วมสูบ
เออ อ๋อ
อ๋อ
ซ่วมใช่ครับ
เฮ้ยทำจริง
อยู่ที่อุบลน่ะเหรอ
อยู่ที่อุบลราชธานีครับ
ทำมานานแล้ว
ทำมาสามสิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้โห
คือจริงๆเราเป็นเอกชนที่ได้รับสัมปทานมาจากเทศบาล
อ่
เออ
นครอุบลราชธานีเทศบาลเมืองวารินชำราบแล้วก็อบตต่างๆ
า
อืมอืม
ก็จะมีเรานี่แหละเป็นเจ้าหลักในอุบลก็
อืม
แล้วเคยไปช่วยที่บ้านแบบ
ครับ
เออเคย
ทำไหม
เคยไปช่วยเคยไป
ป่ะ
เออ
ช่วยแล้วก็แบบว่าตอนเป็นเด็กก็เหมือนเพื่อนก็ไม่เข้าใจไงถ้าสมัยถ้าสมัยนี้ก็จะเรียกว่าเป็นการบูลลี่นะก็จะเฮ้ยโหยเนี่ย
เออเออใช่
อ่
รถดูด
ใช่
า
ซ่วมอะอะไรอย่างเงี้ยรถดูดซ่วมมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ คุณเคยไปทำไหมอาชีพเนี้ย
เคยไปทำ
เคยเออเออ
เออ
เคยไปทำแล้วก็เคยร้องไห้ด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าโอ้โห นี่ไปทำแล้วก็รู้สึกแบบนี่เหรอคือเงินที่น้ำพักน้ำแรง
โอ
โอ
จากที่บ้านที่
้
้
ส่งเราเรียนแบบจนถึงระดับป.โทอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่ขึ้นมาทันทีหลังจากนั้นก็ไม่อายแล้ว
เออ เออ เออเขาบอกว่าถ้าเป็นประเทศอื่นอะอาชีพนี้คือต่างประเทศเขายกย่องอย่างนั้นนะคะน้องเต๋า
อะไรเงี้ย คือเขาเรียกว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขเลยเหรอ
เออ เออก็มันก็จริงนะ
ใช่ใช่เพราะว่าผมเคยรับโทรศัพท์อยู่ที่บ้านเขาก็โทรมาว่าโอ๊ยเนี่ยรีบมาสูบให้หน่อยนี่คือเราก็รู้สึก
ค่ะ เอ อ
เหมือนเวลาเราปวดท้องมากๆแล้วเราอยากจะเข้า
เข้าใจเลยอ่ะ
เออ
ห้องน้ำอะครับพี่มันคือสวรรค์
เออ โทษนะเคยได้แบบมากสุดเลยเท่าที่จำได้อะเท่าไหร่วันวันวันนั้นวันเดียว
วันหนึ่งใช่ไหมครับวันนั้นนะครับสองแสนบาท ครับ ระเบิดเวลาลงแล้วกาลำสิได้ โอ้ยนาฬิกาแลนจอสิจำห่างในห่างลัง
โอ้ยพี่ก๊อฟมีร้อยหนึ่งป่ะขอยืมหน่อยดิอยากเหน็บอยากเหน็บให้อ่ะ
โอ้โห ปากก็ดูดเต้าแขนอ่ะแจนแลนแจนแลนแจนแลนแจนอ่ะเงางับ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 โอ้โหโอ้โห
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โหโห
โอ้โห